ว้าว นี่ก็คือ อันนี้เราน่าจะโดนแกล้งแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องขอไปดูก่อนนะครับ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ซอมบี้มาบุกฉันแล้ว บางทีเขาอาจจะแกล้งเราก็ได้นะครับ บางทีซอมบี้อาจจะเอ้ย ซอมบี้มาจริง ซอมบี้มาจริง อ่า ครั้งนี้ ซอมบี้ไหนล่ะ ไหนล่ะ เพื่อนบ้านที่แสนดีของเราอยู่ไหน อ่า นั่นไง ให้เขาจัดการไปเลยนะครับผม ส่วนผมก็เราอย่าไปเปิด เราอย่าไปเปิดตัวนี้นะครับ เราอย่าไปเปิดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราพยายามอย่าไปเปิดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ให้เปิดหีบตรงกลางนี่ก่อนนะครับผมนะ เราขยับออกมานะครับ ไม่ให้ซอมบี้มันเล็งเรานะ เออ ประมาณนี้ เราก็ไปเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงที่มันเปิดยากๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็แทงข้างหลังเพื่อนได้เลยนะครับ ฆ่าเขาให้ตายเลย พยายามเปิดหีบให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าซอมบี้มันมาอีกรอบแน่ เนี่ยครับ มันมาอีกรอบหนึ่งแน่นะครับ เพราะว่า เราเราไม่ได้ฆ่าให้หมดนะนะ แต่ครั้งนี้ผมก็เอาของขวัญมาให้เรียบร้อยแล้วล่ะ ผมเอามาให้ทั้งนักจู่โจมแล้วก็ซอมบี้ด้วย คือผมจะฆ่าให้หมด พูดพูดเป็นเล่นนะก็คือ นี่นะครับ ผมมีตัวนี้ ปืนไฟ น่าจะได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้แหละ <laughs> อ่า เรียบร้อย อีกนัดเดียวเท่านั้น อีกนัดเดียวทนเอาพวก ร้อย เก็บของเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาเลย ปืนนี้ประหยัดอยู่นะ ถ้า ถ้า ถ้าสู้กับซอมบี้แบบประเภทนี้นะครับ ผมคิดว่า โอ้ ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย ค่อนข้างดีเลย เรียบร้อย มีอีกรอบไหมซอมบี้ไปแล้ว มีอยู่สี่รอบ ซอมบี้มาอยู่สี่รอบ แค่นั้น ไปหมดเลย ต้องขอบใจเพื่อนตัวน้อยของเรา <laughs> ที่ช่วยเราไว้ครั้งนี้ เดี๋ยวผมเก็บเอาเอาข้าวของก่อนนะครับ จากซอมบี้ก่อน เพราะว่าดูจากซอมบี้แล้วน่าจะมีผ้าพันแผลให้ผมเยอะ เอ้ยบังเอิญจริงๆเลยเนี่ย ผ้าพันแผลมี มียี่สิบพอดีเลยไม่ใช่ไม่ใช่ ซอมบี้ ผ้าพันแผลมีประมาณ ยี่สิบสอง ก็พอดีได้ปลาไปที่เจ็ด ก็โอเคนะ อือฮึ เอาของเข้าไปเก็บไว้ ของที่ไม่จำเป็นเอาไปไว้เลย นี่ เสร็จแล้วผมก็จะไปที่เดิม อ่า ที่ ที่ไหนนะ ที่สถานีตำรวจนะครับ ผมว่าจะไปเปิดแล้วก็ไปสุ่มเอาเสื้อตัวนี้ เสื้อกล้ามนะครับ ผมก็จะไปทำคลิปเกี่ยวกับเสื้อกล้ามพอดีเลย แล้วก็ ผมจำได้ว่าแผลในใจมันเกิดขึ้นนะนะ เพราะว่าตัวนี้มัน ซอมบี้พวกนี้มัน โอ้ มันจัดการยากมากเลยนะ ถ้า ถ้าเราไม่ ไม่รู้วิธีจัดการมันผมก็เบื่อเหมือนกัน เป็นปัญหาเล็กๆที่เรามองข้ามอะนะ นี่เอากระถางน้ำมันมาสอง ในแต่ละอีเวนต์ผมคิดว่าได้ ได้กระป๋อง กระป๋องน้ำมันเปล่านี่ผมว่าได้สองอัน ได้สองอัน ในแต่ละอีเวนต์นะครับ ที่เราสะสมใส่ไปเนี่ยมันจะได้สองอัน เก็บน้ำมันเบนซินได้ยี่สิบห้าหน่วย ใช้เติมเชื้อเพลิงได้ทุกที่ทุกเวลา อันนี้ผมขอเวลาสักครู่นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดูที่นี่แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องมาเอาของเหมือนกัน เอาของในกล่องพวกนี้ อืม เรียบร้อย เอ้ย พอ พอโดนไปแล้วก็ของเต็มเลยฮะ ต้องขอทิ้งหน่อยละกัน อืม เย้ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่แล้ว เฮ้ยผมชอบสกินนี้จังเลยแฮะ มันเหมือนกับว่าเราเราเป็นยมทูตอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เขาเต็มแต่งตัว <laughs> มันจะไม่มีอะไรแล้วพิมพ์เขียวผมก็ไม่อยากได้แล้ว ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ห้องที่หนึ่ง เปิด มันต้องมีโอกาสเจอสักอย่างนี่แหละ นี้ไม่มี อืม ห้องต่อไป ไม่มีอะไรเลย ห้องต่อไป โห ซอมบี้มองมาแต่ไกลเลยฮะ รอเดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว อืม แหมยังไม่ได้ออก ยังไม่ได้ออกจากคุกเลยโดนยิงซะแล้ว ว้าว ได้แล้ว มันมีโอกาสเจอเสื้อกล้ามแบบนี้ด้วยนะครับ มันเป็นของสะสมแปลกๆในเกมนะครับผม แต่มันไม่มีเกราะนะ มันไม่ไม่มีเกราะอะไรเลยนะ ผมถอดชุดออกเนี่ย ใส่ชุดนี้มันไม่มีเกราะอะไรนะ มันเป็นแค่เสื้อธรรมดา ที่ใส่แล้วมีไว้ เป็นสีสันเฉยๆในเกมแค่นั้น เป็นสีสันเฉยๆ อ่า นี่ อืม ห้องสุดท้าย ผมเดาว่าห้องนี้ต้องมีแผ่นเหล็กกล้าแน่นอน ไม่มี โอเค ผมเลิกลาม่าได้แล้วก็มีเสื้อกล้ามอย่างที่ผมต้องการ แล้วก็บุหรี่บุหรี่ บุหรี่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ฮะ มันไม่น่าจะเป็นเป็นของไว้ใช้แลกอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเราสูบนี่ก็คือซอมซอมบี้จะได้กลิ่นแล้วก็เป็นมะเร็ง <laughs> เกมเกมนี้โดนซอมบี้แล้วก็ยังมีการเป็นมะเร็งอีก เก็บ เก็บ ก็คลิปนี้ก็ผมมาเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ